เจ้าไก่ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
นัมเบอร์วันครับ
นัมเบอร์วัน เป็นมายังไงบ้างคะตัวนี้ลูกเพาะหรือว่านำเข้า
ใช่ครับ นำเข้ามาจากพี่หนึ่งซับลุงโลดครับ ตอนประมาณหกเดือน
อืม
ก็ยังไม่เห็นแล้วครับ เป็นไก่ซื้อ แต่ว่าพี่หนึ่งบอกว่าเตะดีก็เลยซื้อมา
อืม
มามาเตะ ก็ชอบชอบในฝีมือก็นั่งอยู่คนเดียวแล้วนี้ก็ เตะทำตัวเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วก็ ทีมงานมาเห็นก็ เริ่มมีการแม่ก็ฝากผสมกันไว้ พอได้อายุปุ๊บก็ขึ้นเลี้ยงชน
อืม
แล้วก็ออกตีไฟนี้ไฟแรกเลยครับไก่หนุ่มเปิด้ไฟแรกเลยฮะก็คือปั้มแข่งที่ซุ้มแล้วก็ออกชนนะครับ
โอ อืมตอนนี้ไก่อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ใช่ครับนะครับ
เชิงชนพม่า
ครับผม
ของอ่าฝ่ายตรงข้ามเป็นพม่าของเราเป็นเชิง
ใช่ครับ
ค่ะอ่าของเรานี่จะเป็นโซโล่หลังอย่างเดียว
ครับ
<laughs> เชิงชนโซโล่หลังอย่างเดียว
ใช่ครับ
ค่ะคือความพร้อมความสมบูรณ์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือเตะเป้าวันจันทร์ เป้าสุดท้ายวันจันทร์ครับ
อ๋อเตะเป้าวันจันทร์
ครับก็ ฝากติดตามเจ้านัมเบอร์วันด้วยนะครับ ก็วงขยับสร้างสีสันในวงการกันนะครับ ก็
ค่ะ
ดีใจนะครับ ดีใจ